สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนจ้าพี่น้อง พี่น้องมาจ้ามื้อนี้เดียได้กับข้าวแบบว่า กับข้าวทางบ้านจ้ะ กับข้าวแบบว่าแซ่บแฮงพี่น้องกับข้าวทางบ้านเนาะบ่ได้กินเฮิงแล้วพี่น้องนี่ก็คือไข่ลูกเนาะพี่น้องเนาะน้องชายไปต่อบัตรอยู่ชายแดน อิหยังก็ชายแดนสระแก้วพี่น้องไทยสระแก้วเนาะเพิ่นพาไปต่ออยู่พุ่นเนาะเพิ่นก็เลยน้องชายก็เลยซื้อไข่ลูกมาฝาก แต่ว่าเอื้อยก็บ่กินไข่ลูกหรอกพี่น้องอาจสิกินอยู่ลองกินอยู่จักหน่วยหนึ่งสองหน่วยพี่น้องเลยอะส่วนตัวน่ะบ่มักกินเนาะพี่น้องเนาะบ่มักไข่ลูกเนาะนี่สิ่งที่เดียมักพี่น้องคือ หน่อไม้พี่น้องข้าวต้มแล้วเนาะเดียก็มาต้มเพิ่มอีกเนาะ แล้วก็มีแจ่วปลาแดกพี่น้องมาจ้ามาแซ่บๆกับเดียจ้าพี่น้อง กับข้าวที่เดียมักเลยพี่น้องแจ่วปลาแดกต้มหน่อไม้ อืม กินง่ายๆพี่น้องสไตล์บ้านๆเฮาเลย อืม เพิ่นซื้อหน่อไม้มาหลายเติบพี่น้อง ถ้ากินบ่เบิดเดียก็สิแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่เข้ากรอบนำเดียเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดก ต้มหน่อไม้ เข้ากันปานหยังพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแลงแล้วบ่เด้เนาะจ้ะ ถ้ายังบ่ทันกินก็มาแซ่บๆกับเดียได้จ้ะ หิวข้าวพี่น้อง ไข่ลูกเพิ่นซื้อมาได้สิบหน่วยร้อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า เดียเห็นในเพจเขาน่ะ ได้เลยครับแผงละแผงละสามร้อยห้าสิบบ่เนาะเดียก็จำบ่ได้เดียเห็นในเพจเขาเจ้าขายเนาะพี่น้องเนาะ เดียก็บ่เคยสั่งดอกจ้ะ บางเทื่อก็สิเห็น แฟนเพจหยังที่เขากินโชว์หยังนะพี่น้องเขาเจ้าก็มากินกันเนาะ น้องชายนอนอยู่ข้างๆพี่น้อง เพิ่นไปต่อบัตรมาเพิ่นก็เพลียมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ไปต่อตั้งแต่ รถตู้มารับตั้งแต่ ตีสองพี่น้องเพิ่นก็มาตอนบ่ายสามเพิ่นก็นอนพักผ่อนเนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนำเดียเดียเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง กินแนวนี้แล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นผักแพรวเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็ เดียก็ปอกไว้แหน่แล้วก็บ่ทันได้ปอกตัวบ่ทันปอกก็สิแช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เพื่อว่ากินบ่เบิดก็สิได้กิน มื้ออื่นนำเนาะจ้ะเนาะ อืม ไข่ลูกงามๆพี่น้องเอามาโซ่ให้ซื้อเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่ได้กิน น้องชายเดียมาเป็นบัตรท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ เข้ากลุ่มแรงงานเนาะจ้ะก็เลยต้องได้ไปต่อทุกเดือนจ้ะ ถ้าบ่ถ้าบ่ไปต่อบัตรก็สิขาดเนาะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสิลองกินไข่ลวกกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเห็นตั้งแต่ ในคลิป ในคลิปที่ว่า พี่นะเขากินคลิปที่เขากินโซ่แล้วพี่น้องนะ อยู่บ้านเดียก็มีไข่ลวกหลายอยู่แต่ว่าเดียบ่ค่อยมักกินอันนี้เดี๋ยวมันมีน่ะ แซ่บเลยพี่น้องน้ำมันนัวนัว อืม น้ำมันนัวพี่น้อง แกะเอาไว้ก่อนเลยแกะให้พี่น้องไว้ กินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวหิวข้าวแฮะ อันนี้ยังไม่ทันปอกเปลือกเนี่ย เอามันปอกเปลือกอะ แซ่บพี่น้อง หน่อไม้เหลือหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิแช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเช้าต่อกันเนาะ จังได๋เดียก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียในคลิปต่อๆไปนะจ้าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าสบายดี